สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมจะพามาเปลี่ยนหน้าปกเพจ ของเราเนาะให้เป็นวิดีโอนะครับใครที่เป็นภาพนิ่งหรือว่าอยากเอาวิดีโอลงมานะครับผมจะมาบอกนะครับ ให้สังเกตดูถ้าหน้าปกเพจเรามันมีรูปกล้องนะครับแล้วมันจะมีรูป เป็นตัวกล้องวิดีโอด้วยเนาะเห็นไหมที่มันกระพริบอยู่นะครับแต่ว่าปกติแล้วเราเอาเป็นภาพนิ่งเนาะใครอยากจะเอาเป็นวิดีโอลงมานะครับก็คือผมจะบอกนะครับความละเอียดมันอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับความยาววิดีโอไม่เกินเก้าสิบวินาทีนะครับ อ่าคือเราต้องมีโปรแกรมตัดต่อด้วยเนาะใครใช้โปรแกรมไหนก็ลองเอาไปทำดูนะครับแต่ของผมใช้ Camtasia Studio นะครับตัวนี้เลยนะครับของผมใช้รุ่นแปดอยู่นะอ่านี่นะครับเป็น รุ่นแปดนะครับแป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะครับอ่าเวลาเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นตรงนี้นะครับมันบอกไว้นะครับหรือว่าบางเครื่องอาจจะไม่ได้บอกไว้เนาะเพราะว่า ถ้า มันจะไม่บอกไว้ยกเว้นว่าเราเอาวิดีโอลงมามันก็จะบอกไว้เนาะแต่ว่าอันนี้ผมเอาวิดีโอลงมาไว้แล้วแต่ว่ามันจะบอกไว้อยู่ที่ว่าความกว้างนี่เห็นไหมไอ้จอดำๆเนี่ยของเรามันอยู่ที่เก้าเอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบนะครับนี่เห็นไหมความกว้างของมันนี่พิกเซลของมันนะแต่ว่าเราจะมาปรับตรงนี้นะครับอ่าปรับตรงนี้ก่อนอื่นนะครับเราจะเอาวิดีโอลงมาก่อนนะอันนี้ผมเอาวิดีโอลงมานะครับเห็นไหมครับพอเวลาเราเอาวิดีโอลงมาเนี่ยมันจะเท่ากับไอ้สีดำกรอบสีดำนะครับทีนี้ให้เรามาปรับนะครับอ่าผมปรับตรงนี้นะครับอยู่ที่ อ่าตรงนี้เลยแปดร้อยยี่สิบนะครับแปดร้อยยี่สิบนะครับนี่ส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ยมันจะมาอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบเอ็ดเราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรมันนะครับอ่ามันจะทำให้เองก็สี่ร้อยหกสิบเอ็ดไม่เป็นไรนะครับเราก็กดโอเคเนาะอ่าเราจะสังเกตดูว่าไอตัววิดีโอของเราเมื่อกี้จากที่มันเต็มนะครับเต็มกรอบสีดำนะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเท่านี้เองนะครับเล็กๆนะครับเนี่ยเนี่ยตามที่เมาส์ผมเคลื่อนไปเคลื่อนมาเนาะทีนี้เราก็สามารถที่จะปรับขนาดวิดีโอให้มันเท่ากรอบนะครับแต่ว่าผมจะลบมันออกก่อนนะครับลบออกเลยนะครับเห็นไหมพอลบปุ๊บหน้าจอที่จอดำๆจากที่มันใหญ่ๆนะครับมันก็จะหุบเข้ามาเนาะอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยหกสิบเอ็ดนะครับทีนี้เราก็จะลากวิดีโอเข้ามาก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมขอลากกรอบรูปแบบนี้เข้ามานะครับอันนี้อันนี้จะเห็นกรอบรูปแบบนี้เนาะอ่าผมจะลากให้มันเต็มนะครับว่าอ่าลากมาทำไมนะครับผมจะเอาไอ้วิดีโอเนี่ยมาวางไว้บนหน้าจอทีวีตัวนี้เห็นไหม ที่เป็นรูปทีวีนะครับอ่าผมจะทำประมาณนี้นะอ่านี่นะครับหรือว่าใครจะเอาให้มันเต็มหน้าจอนี้ได้นะครับเพราะว่าเราตั้งค่าอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบคูณสี่ร้อยหกสิบเอ็ดแล้วนะครับอ่าให้มันเต็มจอเลยก็ได้หรือว่าเราจะเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มข้อความอะไรก็แล้วแต่นะความยาววิดีโอไม่เกินเก้าสิบวินาทีนะครับทีนี้ผมจะเอาอ่าตัวนี้ลงมานะครับนี่อ่าเห็นไหม แป๊บหนึ่งเนาะนี่อันนี้เต็มจอแต่ว่าผมจะปรับขนาดวิดีโอตัวนี้นะครับ นี่ให้มันเต็มหน้าจอทีวีตัวนี้ เห็นไหมอ่าเปรียบเสมือนว่าเอ้ยคนกำลังนั่งดูทีวีอยู่เนาะประมาณนี้เห็นไหมอ่าอันนี้ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับนี่แต่ว่าผมเคยเอาไปทำเอ่อขายเพจแล้วแหละให้กับน้องนะครับที่ทำงานนะครับ ที่ทำงานอยู่บ้านนะเขาก็เปิดเพจนะครับอ่าตัวนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนิดหน่อยเนาะอาจจะไม่ได้สวยนะอันนี้เป็นแค่ แบบงานลวกๆกันแล้วกันเนาะนี่อ่ะเราก็จะเล่นดูนะครับเห็นไหมครับมันก็เหมือนมีคนสองคนกำลังนั่งดูทีวีเนาะอ่ารูปภาพนี้ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะขอเลื่อนไอ้ตัวนี้ให้มันนับอยู่สาม สอง เก้าอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ให้มันอยู่ประมาณนี้เห็นไหมครับ นี่ นี่นะครับทีนี้ผมจะลากไอ้วิดีโอตัวนี้มานะครับปึ๊บนะครับลากมาแปะไว้ตรงนี้อ่า ปกติผมทำไว้แล้วแหละนะครับนี่แต่ว่าผมจะมาทำเป็นตัวอย่างเนาะนี่ ผมจะเอาช็อตนี้ก็ตรงนี้กันแล้วกันนี่ที่เป็นรูปแมวนะครับอ่ะพอเราได้ปุ๊บนะครับเราก็กดไอ้ตรงนี้นะครับแยกมันออกมาเราก็คลิกตรงนี้นะครับครบแล้วก็ดึงมันเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้จักเนาะว่าเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอ่ะผมจะเอาอยู่ประมาณแค่อ่า อ่ายี่สิบวินาทีกันแล้วกันหรือว่าสามสิบอ่ะยี่สิบกันแล้วกันเนาะอ่ะยี่สิบประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็แยกมันออกมานะครับนี่ แยกมันออกมาอันนี้ผมจะไม่เล่นเสียงนะ อาจจะเล่นเสียงนิดหน่อยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะเนี่ย แต่ว่าเสียงไอ้การ์ตูนจะไม่ให้มันมีนะกลัวติดลิขสิทธิ์เนาะ นี่นะครับเดี๋ยวรอดูว่า อ่า เสียงออกนะครับ ปึ๊บหลังจากที่เราทำอะไรเรียบร้อยแล้วหรือว่าเราเพิ่มเอฟเฟกต์เพิ่มเสียงเพิ่มข้อความลงไปเนาะหลังจากนั้นเราก็เซฟมันปกตินะครับอ่ะผมก็จะเซฟนะครับ นี้ผมจะเซฟมาตั้งชื่อไฟล์ให้มันนะครับว่าชื่ออะไรนะครับอ่าผมก็จะเอาประมาณนี้ แล้วก็ ไว้วางไว้ตรงไหนนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปวางไว้ว่าควรจะไปวางไว้ตรงไหนเนาะอ่า นี่ก็เซฟเข้าไปนะครับแล้วก็ ปิดเข้าไปเนาะอันนี้ก็รอสักครู่นะครับ อ่าการดาวน์โหลดของเรานี่ก็จะไวอยู่นะแต่ผมบอกก่อนนะครับเวลาเราเอาวิดีโอมาลงหน้าปกเพจนะครับมันไม่มีไอ้คำว่าดาวน์โหลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันไม่ขึ้นมานะแถบดาวน์โหลดแบบนี้นะแถบดาวน์โหลดอ่าเวลาเราเอาวิดีโอมาวางไว้บนปกหน้าเพจนะมันไม่ขึ้นมาให้เราดูนะครับผมเคยเอ่อเอาวิดีโอลงหน้าเพจปกเพจนะครับใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับเนาะขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยว่าเอ่อมันเร็วหรือมันช้านะครับนี่นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยเนาะนี่เรียบร้อยแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะ ไปเอาวิดีโอออกมานะครับอ่าเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหนเนาะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับอ่า ลืมละ อ๋ออยู่ตรงนี้ นี่นะครับ นี่ ได้ออกมาแล้วเนาะตัวนี้เห็นไหม อ่าอันนี้ไม่อันนี้ลืมลืมลืมอันนี้ไปที่หน้าเพจนะ ลืมอันนี้ไปที่หน้าเพจนะครับอ่าผมจะมาเลือก นี่นะครับให้เรามาอัปโหลดแต่ว่าวิดีโอของผมมันมีอยู่แล้วนะไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ย อ่าให้สังเกตดูนะวิดีโอเมื่อกี้มันแตกต่างกันนะ เห็นไหมมันจะแตกต่างกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาวิดีโอตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็มาเลือกนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับนี่ วิดีโอผมจะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม นี่นะครับผมก็กด Open ไปเนาะ นี่ คือมันไม่ขึ้นแถบดาวน์โหลดตรงนี้มานะครับอันนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับเพื่อนๆผมก็บอกว่าเห็นไหม ไอ้ตรงลูกศรมุมซ้ายมือที่ผมชี้ตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นอะไรมานะมันไม่ขึ้นตัวกล้องตัวอะไรก็หมายความว่ามันกำลังทำงานอยู่นะครับมันกำลังอัปโหลดวิดีโอให้เราแต่ว่ามันไม่ขึ้นตัวดาวน์โหลดมาให้เราเนาะมันไม่แสดงตัวดาวน์โหลดมานะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับมันอัปโหลดให้เราอยู่นะ อันนี้ผมขอบอกไว้อีกนิดนึงนะครับ ใครที่ได้รับลิงก์หรือว่า อีเมลมาจาก YouTube Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าให้เราไปตั้งค่าโน่นนี่นั่นหรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับหรือว่าจะปิดการสร้างรายได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าคุณไม่ทำตามอย่าไปหลงเชื่อนะครับมันเป็นพวกมิจฉาชีพส่งลิงก์มาให้เรากรุณาอย่าไปแตะลิงก์อะไรทั้งสิ้นนะครับนะครับถ้าเราไม่มั่นใจเราอย่าไปทำอะไรเด็ดขาดนะครับให้เราถาม คนในกลุ่มดูนะครับว่า มันจริงไหมที่เขาส่งมาเนี่ยเพราะว่าคนในกลุ่มเขาก็จะบอกเขาจะให้คำแนะนำนะครับอันนี้ผมขอนอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ใช้เวลานานหน่อยเนาะอ่ะนี่ก็เวลาตอนนี้ผมอัดหน้าจอไปประมาณเจ็ดนาทีแล้วนะนะครับอ่าประมาณเจ็ดนาทีเนาะทีนี้ผมอยาก แต่ว่ามันใช้เวลานานนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะตอนนี้กี่โมงนะครับ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดโมงสามสิบหกนะครับผมขอพักหน้าจอไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะมาดูตอนที่มันอัปโหลดเสร็จแล้วเนาะนี่นะครับ นี่นะครับขอพักหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบหกนะครับ ให้ดูไว้นะครับ นะครับหลังจากที่ผมบอกไปเนาะเมื่อกี้นะครับอ่าเราให้ดูเวลาอีกทีนะครับนี่เมื่อกี้ที่เจ็ดโมงสามสิบหกตอนนี้เจ็ดโมงสามสิบแปดนะครับอ่าผมตีเวลาไปให้สามนาทีถึงห้านาทีกันแล้วกันเนาะ มันพักหน้าจอด้วยนะครับหลังจากที่มันไม่ขึ้นแถบดาวน์โหลดมานะครับเนี่ยมันไม่ขึ้นอะไรมานะครับสักพักมันจะขึ้นไอ้เขียวๆตรงนี้มาเนี่ยนี่เขาถามว่าเพิ่มภาพหน้าปกเนาะอันนี้หมายความว่า วิดีโอของเราพร้อมที่จะเอาลงแล้วนะครับแต่เราจะเข้าไปดูว่าไอ้เพิ่มภาพหน้าปกคืออะไรนะอันนี้เราจิ้มเข้าไปนะครับ อ่าเราสักครู่เนาะ นี่นะครับพอเราจิ้มเข้าไปปุ๊บให้เรามาเลือกวิดีโอนะให้เรามาเลือกวิดีโออีกทีนะครับหลังจากที่เราอัปโหลดไปแล้วนะครับทีนี้มันไม่ขึ้นภาพหน้าปกอะไรขึ้นมาเนาะมันเป็นแถบสีน้ำตาลไม่มีอะไรให้เราแตะนะครับนะครับนี่เราทีนี้สักพักผ่านไปประมาณอ่าก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคนนั้นๆด้วยนะครับนะแล้วก็พอมันขึ้นไอ้แถบเขียวๆอย่างนี้มานะเนี่ยเนี่ยเนี่ยลักษณะนี้ก็เราคลิกเข้าไปเนาะมัน ตรงนี้ให้เรามาเลือกอ่าจากวิดีโออีกทีนะครับ นี่นะครับเลือกจากวิดีโอของเรานะอ่าวิดีโอของเราที่เราทำไว้นะนี่นะครับ อ่านี่นี่ตัวแรกเนาะอ่าผมให้ดูเลยนะยืนยันนะครับปึ๊บนี่นะครับนี่ให้สังเกตดูวิดีโอที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะเห็นไหมนี่ ครับ โอเคกดถัดไปนี่เรียบร้อยแล้วก็กดเผยแพร่นะครับเผยแพร่นี่ง่ายๆเองนะครับ ผมบอกว่ามันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยเนาะนี่ คือถ้าทำตามผมมันมันได้หมดนะครับเนี่ยเห็นไหมให้สังเกตดูว่าตรงนี้อ่า นี่เห็นไหม เดี๋ยวพามาดูไอ้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้เลยนะตรงที่ผมอัดนะเนี่ยนี่เห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย นี่เห็นไหม จะเหมือนกันเลยเนี่ย นับเวลาถอยหลังมาเนี่ยอ่าเห็นไหม อ่านับเวลาถอยหลังมาเนาะ นี่เห็นไหม ปึ๊บพอเรามาดูไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหม จากที่มันไม่เต็มจอมาเห็นไหมเห็นไหมมันก็เต็มจอมาแล้วนะครับนี่เท่านี้เองเนาะ อ่าก็ลองให้เราไปทำดูเนาะอันนี้ผมจะบอกนะใครที่แบบว่าอัพโหลดแล้วมันไม่ขึ้นเอ่อดาวน์ลงดาวน์โหลดอะไรขึ้นมาบนหน้าจอนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับ อ่าเครื่องมือเผยแพร่เนาะพอเราเข้ามานะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับคำว่าโพสต์ฉบับร่างนะครับเนี่ยมันจะเห็นอยู่ตรงนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้ามันเห็นก็คือหมายความว่ามันพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับทีนี้ก็ให้เรากดออกไปนะครับปึ๊บพอเรากดออกไปเนาะ นี้สักพักนะอาจจะช้านิดนึงนะครับ อ่าถ้าเรากดออกไปปุ๊บจะเห็นไอ้แถบเขียวๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยแบบแบบนี้เราก็คลิกเข้ามาตรงนี้เราก็มาเลือกอ่าวิดีโอตรงนี้นะครับไม่ต้องมาคำว่าอัปโหลดแล้วนะครั้งแรกเรามาอัปโหลดนะครั้งที่สองก็เรามาตรงนี้นะครับมันก็พร้อมที่จะทำงานให้แล้วนะครับก็คือหมายความว่าคลังวิดีโอของเรามันก็จะอยู่ในนี้นะครับเท่านี้เองนะครับก็คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ